นี่เอาตรงๆเลยนะ ที่พี่จิ๊บพยายามเล่นกับน้องมิกเนี่ยไม่ใช่อะไร อยากจะดูว่า คุณเอิร์ธอะห่วงน้องมากหรือเปล่า
เอาเลยครับพี่ตามสบายเลยครับ
แต่ดูแล้วเนี่ยนะคะ ดูปากเวลาเราดูอ่ะ เวลาเราดูอ่ะซีรีส์อ่ะ สังเกตดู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 สังเกตไหมว่า คุณภูผาเนี่ย ตาเขาเนี่ยบอกอะไรทุกอย่างแต่ปากเขาเนี่ยไม่ตรงกับตาเขา เมื่อกี้น่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่แต่ตาจ้องพี่จิ๊บแบบไม่เคยตัดไผตาเลย
โอ้โห
<laughs> ขออภัยแบบนี้ วิธีการเข้าเรื่องเข้าราวก่อนนะคะวิธีการดูแลตัวเองค่ะ ขอคุณเอิร์ธก่อนนะคะรูปร่างดีแบบนี้
ครับผม
วิธีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง
อ่านอกจาก body ที่ผมต้องเล่นออกกำลังกายตลอดเวลานะครับแล้วก็มีผิวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่คำคำว่าตลอดเวลาคุณมิกแปลว่าอะไร
ครับ ผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่ไม่รู้สึกไม่
เป็นประจำ
อ๋อเป็นประจ
มั่นใจ
เป็นประจำใช่ครับผม
ำโอเคโอเคโอเค
ครับอะไรนะฮะ
เขาให้กำลังใจ
อ๋อ
อยู่ดีคิดขึ้นได้เธอก็ให้กำลังใจเนี่ยเหรอ <laughs> น่ารักเขาให้กำลังใจคุณมิกนะคะ คุณเอิร์ธด้วย อ่า ก็คือออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับแล้วก็เรื่องผิวหน้านี่ต้องอ่าต้องนอนนอนเร็วกับนอนดึกแต่ผมปกติผมมาชอบนอนดึก
ค่ะทำอะไรอยู่
ใช่ เออ
มัวแต่ไลฟ์หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ
ใช่ ครับกินน้ำเยอะๆใช่ครับ
กินน้ำเยอะๆ คือกินน้ำพักผ่อนให้พอ
ใช่ออกกำลังกายเป็นประจำ
ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแล้วส่วนน้องมิกเลยจ้า
ใช่ใช่ครับ
ครับผมส่วนนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอแหละครับ
พูดตามพี่
ไม่ได้ก๊อปเลยจริงๆครับผม
เอาละละละ
ก็ดื่ม
มีวิธีการยังไงบ้าง
ครับ ก็ดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ว่างๆก็เข้าคลินิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไอ
อ่า
ทำงานง่ายแล้วพี่จิ๊บเนี่ยนะคะ พูดถึงในเรื่องของคลินิก ถ้าเกิดว่าบางทีเราอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
ครับ
ฮะ
หรือว่าทานน้ำไม่พอนะถ้าเกิดจะต้องเลือกคลินิกสักที่หนึ่งเนี่ยทั้งคุณเอิร์ธแล้วก็คุณมิกเนี่ย
ครับผม
ครับผม
มีวิธีการเลือกอย่างไรบ้าง
อืม
ของผมเป็นอ่าทีมแพทย์ครับ
จ้ะ
ทีมแพทย์แล้วก็อ่านวัตกรรม
อ่ะ
ของมิกอะไรบ้างฮะ
ก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีแบบเครื่องนู่นเครื่องนี่ที่แบบทำให้
เทคโนโลยี ทันสมัย
ผิว ใช่ทันสมัยอัปเดต
ใช่ไหมฮะ
อืม
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
นี่ถ้าเขามาด้วยกันทั้งคู่แบบเนี้ยจะดีมาก ๆ เลยอ่ะ มันกลมกล่อม
ใช่ไหมฮะ
เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ที่ DestinyClinic จ้า
ใช่แล้วครับผม
ดีงามมากเนี่ยตอนนี้ 8 สาขาแล้วด้วยนะคะ
อ๋อ
โอเค จบเรื่องซีเรียส
ครับ
ครับ
จบเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปกลับบ้านกัน อุ้ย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 เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบได้ช็อตสัมผัสยายแล้วอ้าแต่ไม่ได้ มิกมีสติก่อน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนคุณเอิร์ธนี่ก็
ครับ
เอามือนิ่งไว้งี้เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างคุณเอิร์ธได้ดีดีดีไหมคะ ไม่ดี เดี๋ยวนะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งไม่ดีสลับด้านกัน ให้พี่จิ๊บอยู่ที่เดิม สลับไปด้านโน้น
ยังไงนะครับ
ได้ได้ได้โอเคมิเออมิกไม่ว่าใช่ไหมไม่ห่วงพี่เขา ไม่ห่วงนะ โอเค มิกไม่ห่วงใช่ไหมจ๊ะโอ้เอาสิ
ได้
เอาสิอ่า <laughs> อุ้ยแต่มาอยู่ข้างเนี้ยเกรงกว่าเดิม
ยังไงครับ
<laughs> เอางี้คุณเอิร์ธ
ครับผม
จิบี้ขออนุญาตนะ
เอาเลยฮะ
อยากจะไม่ซีเรียสนะ ไม่ซีเรียสนะ
ไม่ซีเรียสครับ
อันนี้เราขออนุญาตอินนิดหนึ่งนะคะเป็น
ได้ได้ได้
ในเรื่องของนิทานพันดาว
ครับยังไงครับ
คือเอาตรงพี่จิ๊บเองอ่ะชอบดูซีรีส์แต่ว่าความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้กับนิทานพันดาวคือ
ครับ
Amazing มันแหวกทุกอย่าง มันมีครบทุกรสจริง
อ๋อ
ๆ แล้วที่สำคัญเรื่องนี้คุณทั้งสองคนไม่หรอกชมไว้ก่อน ชมให้สุดไว้ก่อน
ยังไงฮะ
<laughs> ก่อนที่เราจะไปถามคำถามมานะคะคุณสองคนเอ่อเล่นออกมาถ่ายทอดออกมาได้เป็นตัวละครนั้นจริง
ครับ
ๆ ขออนุญาตทุกคนปรบมือกับทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่าสุดยอดนะคะอ่ะขออนุญาตถามแล้วกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ได้เลยฮะ
ไหนๆอยู่ใกล้คุณเอิร์ธแล้วนะคะถามนิดนึงว่าสิ่งที่เอิร์ธขาดไม่ได้คืออะไรคะ
ครับ ขาดก็
เออ
ก็จริงนะครับขาดมิกไม่ได้อ่ะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าถ้าไม่มีมิกเนี่ยเราก็จะไม่มีภูสีเพียง
อ่า
ใช่
ว้าว
อ่า
ว้าว เดี๋ยวนะสายตาน้องมิก ว้าว มีความว่าว้าวด้วย ก็คือขาดกันไม่ได้แหละ
ว้าวว้าวว้าว
เราต้องพึ่งพากัน
ครับ
ใช
เรื่องงาน่ด้วยอะไรอย่างเป็นปัจจัยสำคัญนะนะคะโอเคคำถามต่อไปค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ทั้งสองคนรู้สึกอย่างไงบ้าง กับกระแสคู่จริง ไม่ใช่คู่จิ้นนะคะ ทั้งสองคนรู้สึกยังไงกับกระแสคู่จริงในตอนนี้บ้าง ขออนุญาตถามน้องมิกค่ะ
ครับ
เออ
รู้สึกไงบ้าง
คู่จริงคู่จริงนะไม่ใช่จิ้น
ก็ก็ความสุขของแฟนคลับครับก็
วิเดี๋ยวนะ เสียงเสียงออก
ผมไม่เป็นไรเลยผม
ยังไงก็ได้
แฮปก็ happy ครับแฟนคลับ happy ผมก็ happy
ใช่ไหม แล้วทางคุณเอิร์ธนะคะ
เหมือนกันเลยครับ
นะ
ใช่แฟนคลับ happy ผมก็ happy ครับผม
happy ก็ happy นะทุกคนมีความสุขไหมคะ
ใช่
มีความสุขก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆเออนะอะค่ะคือมันเยอะมากเลยค่ะคุณ อันนี้นั่งทำตั้งแต่เช้า
โอ้
<laughs> เป็นสนองนี้ตัวเองด้วย แล้วก็สิ่งที่ตัวเองสงสัยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยก่อนเลยนะคะ
ครับ
ข้อที่ 3 ค่ะ
ครับ
ตกลงในนิทานพันดาว ใครตกหลุมรักใครก่อนคะ
อ่า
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 อันเนี้ย
ต้องถามทุกคนว่ามาดูดูมาแปด EP แล้วเนี่ย
ฮะ
ทุกคนคิดว่าใครตกหลุมรักก่อน ฮะ
ใคร
ภูผาเหรอภูผาหรือภูสีเทียน พี่เอิร์ธเหรอ
ใครว่า ใครว่าพี่เอิร์ธขอเสียงกรี๊ดใครว่าน้องมิกขอเสียงกรี๊ดสรุปเท่ากัน
เท่ากันครับ
พอๆกันนะคะ แต่ในชีวิตจริงคุณน่ะรู้จักกันมา 7 ปีกว่าเข้าปีที่ 8 แล้วอะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับอุ๊ย
มีช่วงแบบช่วงน่ะ
ความรู้แน่นนะครับเนี่ย
เอาเราติดตามเธอ
แน่นมากแน่นมาก
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ เราอยากรู้ว่าคุณแบบมีความรู้สึกดีๆ กันในช่วงไหนอะในชีวิตจริงของคุณ
ช่วงไหน จริงๆแล้วมันก็ทุกช่วงนะครับ เพราะว่า
ใช่ ใช่รู้สึกว่า
อ่า
แบบเขาเป็นพี่ที่ดีผมเขาดูแลผมมาตลอดนะครับผมรู้สึกดีกับ
อืม
จริงจริงมีหลายอย่างนะ
เขามา
ที่คุณเอิร์ธอะแสดงให้ทุกคนเห็นและเชื่อ
ครับว่า
ว่าคุณน่ะรักน้องมากนะคะปฏิกิริยาหลายอย่างของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการดันประตูให้น้องออกก่อนนะคะ
ครับ อ๋อ
เฮ้ยคือพี่ต้องติดตามจริงๆอันนี้พูดเลย
ฉันไม่ทำ ไม่ธรรมดา
ต้องติดตามจริงๆถึงจะเห็น
โห insight มากเลยพี่
ทุกอย่างคุณขยับคิ้วนี่ฉันยังรู้เลยตอนนี้นะคะ รู้ส่งสายตากันเนี่ยจิ๊บบี้รู้เลยนะคะเพราะเราชอบคุณมากๆ
ครับ
เอาตรงๆเลยเราติดตามคุณตั้งแต่เราดูซีรีส์ของคุณ ตั้งแต่ EP หนึ่งมันดูความพิเศษอะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ยดูแล้วแบบ เฮ้ย อะไร ระวังโทรศัพท์หล่นเหรออ๋อไม่ส่งความรักโอเค ไปกันต่อนะ ไปกันต่อนะนะคะคำถามต่อไปอ่ะ
ครับ ครับผม
นะถ้าทั้งสองคน อันนี้พูดก่อน อันนี้พูดก่อน เป็นสิ่งที่พี่จิ๊บอะมโนเองคือสมมุตินะ ไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรนะ
ครับ
คือเป็นเรื่องสมมุติของพี่จิ๊บเองนะคะคือดูแล้วมันอินนะคุณนะคะถ้าทั้งสองคนเป็นแฟนกันค่ะ
ครับ ครับ
จะเรียกกันว่าอะไร อันนี้สมมุติ <laughs> เอาให้ใครตอบดี
พี่เอิร์ธครับ
โอ้ น้องมิกผู้เสียสละของเรานะคะ คุณเอิร์ธถ้าเป็นสมมุติสมมุติถ้าเป็นแฟนกันน่ะ
คิดหนักเลยครับผม
อะ
เอ่อ อะไรนะฮะ ที่รักเลยเหรอ อ่ะ ที่รักแล้วกันครับ
เออ
ตามใจตามใจ
ตอนนี้พี่จิ๊บไม่ไหวแล้วอะ
ครับผม
คือเขินจริง ๆ นะ ขอพูดย้อนไปละครเออซีรีส์เรื่องเนี้ย คือ
ครับ
ครับ
ไม่ได้มีซีนที่ทำให้เราแบบอะไรประมาณแบบแบบนั้นน่ะ แต่คุณแสดงออกมาทางสายตา เราจิกหมอนเองโดยไม่รู้ตัวคุณแปลกมากเลยอ่ะ คุณเก่งมากนะคะอ่ะแล้วถ้าเป็นคุณมิกล่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าเป็นแฟนกัน
อะไรนะฮะ
คุณจะเรียกพี่คุณว่าอะไร
ถ้าเป็นแฟนกัน
อ่ะสมมุติสมมุติ
เรียกว่าอะไรครับ
ผมแอบได้ยินมาแต่ผมก็ชอบคำนี้เหมือนกันตัวเอง
ว่า ว้า
โอ้
ไม่ อันนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจบทบาท
โอ้
แต่ทีเนี้ยเวลาเรียก ไม่ต้องมองหน้าพี่จิ๊บอ้าวพี่จิ๊บขอสักช็อตอ้าว
ครับ ให้ให้ผมเรียกพี่เอิร์ธหรือให้พี่เอิร์ธเรียกผม
ไม่ไม่เอาเอาเอาน้องเมกขอแบบอ้อนๆน่ารักน่ารักสไตล์น้องเลย เออหนึ่งสองสาม
ตัวเอง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นานๆทีผมผมได้ยินคำนี้นะจริงๆจากเขาใช่ใช่
ใช่ไหม ดีใจไหมคะ
อ่ะดีใจดีใจดีใจครับครับ
ดีใจ อ่ะ พอว่าเรียกเขาค่ะ เรียกเขาค่ะคุณ เรียกเลยค่ะคุณเอิร์ธ
โอเค ที่รัก
อ้าวโอ้ยน่ารักวิเขินมากเลยคุณขานะคะ
โอเค
ไปกันต่อไปกันต่อนะคะ
ครับ
ตัวเนี้ยเอ่อช่วง EP 8ค่อนข้างที่จะสงสารน้องมิกมาก
ครับผม
ๆ นะคะ
อ่า
ครับผม
อะยอมรับเลย เรารู้ว่าคุณน่ะรักน้องคุณมาก
ครับ
แต่ว่าคุณแสดงออกมาให้เราได้โมโหคุณเหลือเกินนะคะ
ใช่ผมเห็นในในทวิตเตอร์แล้ว
เก่งมากอ่ะ คุณแสดงออกมาให้แบบ
โอ้โหสุดยอด
แล้วเวลาที่น้องร้องไห้อ่ะคุณออกมาจากหมู่ชาวบ้าน
ฮะ
น้ำตาไหลพี่จิ๊บนี่บลาดออกมาคือแบบ แต่น้องเป็นคนที่กล้าหาญมากๆที่ทำแบบนั้นในเนื้อเรื่องนะคะ ทีนี้ถามนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเอิร์ธไล่มิกแบบในซีรีส์อ่าถ้าเอิร์ธไล่มิกแบบในซีรีส์ในชีวิตจริงนะ มิกจะทำยังไงคะ โอ้ย
ผมจะเดินไปถามเขาแล้วว่าไล่ทำไม
อ๋อ
จริงๆจริงๆถ้าเป็นตัวเองเนี่ยเราจะเดินไปถามว่าไล่เราทำไมเนี่ยเราทำอะไรผิด
ค่ะ ถูกต้อง
ไล่เราทำไม
ไล่เราทำไม นะ แต่ส่วนพี่จิ๊บอยากจะบอกว่าบอกคุณภูผาว่า
ครับ
หูเบานะเราอ่ะ ฮะ หูเบาเหลือเกิน <laughs> นะเราอินมากนะคะฮะ
ผมเหมือนโดนเอ่อเรียกมาด่าเลยอะ
EP EP เนี้ยคุณคุณบอกเลยแต่ว่าทุกคนชื่นชมในตัวคุณมากๆคือคุณแสดงออกมาได้แบบเราเชื่อว่าคุณเป็นภูผาเลยอะนะคะแต่กลับกันน่ะแววตาของคุณน่ะคือแบบผมไม่อยากที่จะพูดแบบนั้นน่ะมัน
ตอนเนี้ย ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
feel คุณเล่นเก่งไปไหนเนี่ยคุณ <laughs> เล่นเก่งจริงๆนะคะเอาไปกันต่อนิดนึงค่ะนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ทั้งสองคนนะคะ ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย บ่อยแค่ไหนแบบอยู่กันสองคนเนี่ยค่ะ บ่อยไหมคะ
โอ้ช่วงนี้เยอะบ่อยมาก
บ่อยบ่อยมาก
บ่อย
ทำงาน
ทำงานด้วยครับแล้วก็บางทีผมแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ยบ้านผมไกลไงบ้านผมอยู่บางนาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วต้องขออาศัยคอนโดเขาอยู่
คือต้องบอกก่อนว่าบ้านบ้านเขาอยู่ค่อนข้างไกลแล้วเขาก็เลยแบบอาศัยห้องผม
ใช่ ใช่ ใช่
อาศัย
ใช
พี่อาศัยห้องน้องอยู่
่อยู่มาอยู่มาบ่อยมาบ่อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็แบบพาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆนะการเดินทางมันเสียเวลาชีวิต
ใช
แล้วก็เสียพลังงานเราด้วยนะคะบางทีถ้าเราได้พักผ่อนที่มันใกล้ในที่ทำงานบ้างเดินทางสะดวกมันก็ดี
่
ครับ
อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะเป็นพี่น้องกันทำอย่างไรก็ได้จริงๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะผ่อนคลายบ้างเนี่ยทำงานเยอะมากเลยนะในเจ็ดวันเนี่ยเราทำงานแบบเกือบทุกวันเนี่ยพักผ่อนไม่พอแล้ว
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสอยากจะไปพักผ่อนค่ะ คุณทั้งสองคนอยากจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
อ๋อ
ทะเลครับ
เออแล้วส่วนคุณเอิร์ธล่ะคะ
ภูเขาครับ
อ่าชัดเจน
ใช่
ต้องเป็นทะเลไม่ใช่เขานะ
เออขอบคุณ
ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา
คุณผู้ชมทางบ้าน ใช่ คุณผู้ชมทางบ้านคะ
ครับ
จิ๊บนี้คำถามนี้มาเนี่ยนะคะขยี้เล่นแบบนี้เขาเล่นให้เรียบร้อย <laughs> น้องมิกขอบคุณมากครับ น้องเบิร์ดด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยอ่ะไปกันต่อค่ะนะคะมิกขอถามนิดนึงนะคะ มิกให้ของขวัญวันเกิดปีนี้ กับเอิร์ธเป็นอะไร ไม่ อันเนี้ยของพี่จิ๊บถามเองเพราะว่าตัวพี่จิ๊บติดตามค่ะใน IG นะคะ แล้วก็ในทวิตเตอร์ของทั้งสองท่าน ในวันที่ 23 ที่ผ่านมา ไม่รู้สักที หรือว่ามิกยังไม่ได้ซื้อ <laughs> หรือว่ามิกยังไม่ได้ซื้อให้พี่คะ
คือ ต้องบอกก่อนว่าช่วงวันเกิดพี่เอิร์ธเป็นช่วงที่มิกสอบพอดีแล้วก็แล้วหลังจากสอบเสร็จก็มีงานทุกวันเลยอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้ไปซื้อเลย
อ่า ค่ะ เห็นไหม
แล้วสิ่งที่ผมจะซื้อให้เขาเขาก็ได้ไปแล้ว
อ่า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 
ผมบอกว่าเอ้ยไม่ต้องซื้อหรอกเปลืองตังค์เก็บตังค์ไว้ดีกว่า
ไม่จริงจ้า
อ่า
จริงจริง
อะไรจริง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 
ครับ
น่ารักเนอะโอเค นี่พี่จิ๊บได้ช็อตฟินๆเยอะมากเลยวันเนี้ย
ครับ
<laughs> มีความสุขจังเลยอ่ะคุณสองคนให้ความสุขทุกคนจริงๆนะคะอ่ะถามนิดหนึ่งน้องมิกนะคะถามคุณเอิร์ธนะคะใช่สเปคของคุณไหมคะ
ครับ โหคำถาม
ชัดเลยไหมคือน้องเป็นคนขี้เล่นจริงๆนะ ตัวพี่จิ๊บเองอ่ะยังเป็นสเปคแบบน้องมิกน้องเอิร์ธเลยอ่ะคือเราเป็นคำเอ่อคำถามภาพรวมเนี่ยเป็นชอบเป็นคนเออชอบสเปคประมาณไหนคะ
ครับ จริงๆผมไม่มีสเปคตายตัวครับถ้าใครถ้าคุยกับใครแล้วรู้เรื่องก็โอเคกับคนนั้นแหละครับผม
ค่ะ จบปึ้
ครับ
งอ่านะคะฟินเบาๆฟินเบาๆน่ารักค่ะทั้งสองคนเลยนะคะอ่ะถามต่อนิดนิดหนึ่งนะคะ ให้มิกเลือกค่ะ ระหว่างคุณเอิร์ธตอนเนี้ยที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะกับหัวหน้าภูผาเนี่ยค่ะนะคะมิกจะเลือกใครถ้าในชีวิตจริงค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ถ้าพูดจริงตามตรงจริงๆก็เลือกพี่เอิร์ธครับ
เพราะเป็นพี่ชาย
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
คือไม่ต้องขยี้
พอเขาดูแลกันคุณไม่ว่าจะเรื่องงานด้วย
ไม่ คือผมอ่ะเป็นคนขี้เล่นมาก
ค่ะ
แล้วเวลาอยู่กับพี่เอิร์ธเนี่ยคือแบบต่างคนต่างชอบชวนกันเล่นนู่นเล่นนี่ตลอดเวลา
ใช่
แต่พอเป็นหัวหน้าภูผาเงี้ยเราก็แบบพอด้วย
เล่นด้วยไม่ค่อยได้
ด้วยความที่เขาเป็นด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่เราก็เลยไม่รู้แบบเราจะชวนเขาเล่นยังไง
จริงๆนะภาพของน้องทั้งสองท่านเนี่ยนะคะหลายท่านเนี่ยมีความสุขมากๆเพราะเขาเป็นพี่น้องในการดูแลกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะหรือว่าดูแลในเรื่องของการทุกอย่างอะดูแลกันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงดงามมากๆนะคะอ่ะต่ออีกนิดนึงนะคะต่ออีกนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ ได้ครับ
นะคะเวลาอันนี้ถามคุณเอิร์ธบ้างนะคะ
ได้ฮะ
เวลาที่น้องมิกอ้อนเนี่ยค่ะคุณเอิร์ธรู้สึกยังไงบ้างคะบางทีเห็นชอบดุน้องเหมือนกันนะ
เขา insight มากเลยนะเนี่ยโอเค
ฮะ
ใช่จริง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าตอนแรกไม่เข้าใจครับว่าทำไมถึงอ้อนแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเขารู้สึกว่าเขาบอกให้ฟังว่าเออเวลาที่เขาอ้อนเพราะว่าเขาเหนื่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า อืม
เออตอนหลังเวลาเขาอ้อนก็เริ่มรู้สึกว่าอ่ะอ้อนก็อ้อนไปไม่เป็นไรใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
น่ารักเนาะน่ารักมากๆขอบคุณค่ะคุณเอิร์ธนะคะอ่ะพูดถึงในเรื่องของบ้านคู่กันนิดหนึ่งด้อม
ครับผม บ้านคู่อ๋อชื่อดอมใช่ไหม
นะคะคือมีมี plan หรือว่าตอนนี้มีการตั้งชื่อให้ด้อมหรือยังคะบ้านคู่อะ
ๆอยากรู้ละสิ
มีไหมฮะ
อยากรู้ละสิ
จริงๆเราเราสองคนคุยกันบ้างแล้วครับแต่ยังยังไม่เจอที่ถูกใจอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่านะคะ
ใช
ใช่
เดี๋ยว่ติดตามกันต่อ
พวกเราหาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ หมาป่าเดียวดายเนี่ยเหรอฮะมีเขาไม่ชอบอ่ะ
อย่ามาโบยให้ผมคุณก็อ่าไม่ก็
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะชอบหมาป่าเดียวดายครับแต่เราอยากให้มันสื่อถึงว่าอ่านิทานพันดาว
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีที่คิดคิดไว้อยู่อย่างเงี้ยแต่ก็ยังหาหาที่คลิกกันไม่ได้
ใช่ คิดไว้อยู่ ผมว่าเร็วๆนี้
ใช่เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ติดตามติดตามกันต่อไปนะคะเอาถามต่อค่ะ
ใช่ ครับผม
ถ้าเกิดอันนี้พูดถึงในเรื่องของสมมุติอีกแล้วนะถ้าเกิดเราสามารถสลับร่างกันได้หนึ่งวันค่ะนะจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนคนนั้นคะเออ
ครับ
ผมขอตอบก่อน
ไม่ไม่ไม่ให้ <laughs> เอาได้ได้ได้ดูดิไม่มีงอนน่ารักมากเลย <laughs> งอนน่ารักมากได้ค่ะมิกตอบว่าไงดี
เอาผมผมขอตอบได้ไหมครับ
ได้ครับครับ
โอเค ก็ถ้าถ้าผมเป็นพี่เอิร์ธสลับร่างกับพี่เอิร์ธผมผมอยากจะให้พี่เอิร์ธกินเยอะ
เออเพราะเราสายกินอยู่แล้วอ่า
ๆไม่คือคือผมมาทำงานกับเขาผมอยู่กับเขาตลอดผมรู้ว่าเขาเป็นคนกินน้อยเขาแต่แบบกินน้อยจริงๆนะแบบคำสองคำเขาก็พอแล้วแล้วแบบมันแบบบางทีมันต้องใช้พลังงานเยอะอย่างเงี้ยผมเห็นเขาโทรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า พี่ชิปเชื่อว่ามีก็เป็นห่วงพี่จริงๆ
ผมไม่หิวจริงๆพี่
นะ แล้วคุณเอิร์ธล่ะคะ
คล้ายๆกันครับแต่สลับกันนิดนึงครับผม
ค่ะ
<laughs> อยากพาตัวเขาไปออกกำลังกายบ้าง
นั่นไงนะคะ
ใช่
น้องกำลังแบบกลมกล่อมอ่ะนะน้องก็ชอบทานผลไม้
ครับผม
ส่วนพี่ก็ชอบออกกำลังกายนะคะถ้าเกิดสลับร่างกันทั้งคู่ก็คือนอกจากจะสุขภาพดีอย่างนี้อยู่แล้วจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ
ออกกำลังกายใช่ ครับ ครับ
พูดถึงอย่างนี้กันนิดหนึ่งคำสรรพนามค่ะสรรพนามนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกกันที่คิดว่าหวานที่สุดสรรพนามนอกจากคำเมื่อสักครู่นี้คือที่รักตัวเองขอสรรพนามส่วนตัว
แกฉัน
แกฉันใช่แกฉันครับ
อะไรนะแกฉัน
แกฉัน
ใช่ครับ
จริงใจมากเลยอ่ะจริงๆเนาะ
แกแก
คือเราเรียกกันอย่างนี้มาตั้งตั้งแต่แบบตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆใช่แล้วก็เรียกอย่างนั้นมา
ตั้งแต่ตอนที่เจอกันแรกๆแล้วใช่
เมื่อเจ็ดแปดปีจะเข้าปีที่
ตลอด
8 แล้วก็ยังแกฉัน
ใช่ครับ
ใช่
ก็จริงใจแบบนี้น่ารักค่ะนะคะ
ครับ
ไปตอนนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
จะถามนิดนึงค่ะ ตอนที่เอ่อ EP 8 ที่เราชมกันเนี่ย ก็คือค่อนข้างที่จะแบบดราม่าสุดๆนะคะแล้วเข้าสู่ในเรื่องของ
ใช่
EP 9 อ่ะ
ครับ
ตอนที่น้องดูดาวเราเป็นลมอะค่ะคุณนะคะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะคุณเอิร์ธ
เป็นไงบ้างอ่ะผมเหรอ
เอาก็ถามคุณ
เอ่อ
คุณเอิร์ธน้องเป็นลมน้องคงใช่พี่ผมเวียนหัว <laughs> หมายถึงคุณเอิร์ธนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนที่เขาเป็นลมผมรู้สึกว่าตกใจมากเพราะว่าเราเป็นห่วงเขาอ่ะเพราะว่าเราชวนเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราเราเราไม่รู้ว่าแบบเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาแล้วระยะทางที่จากบนเขาลงไปเอ่อข้างล่างเงี้ยมันต้องเดินทางไกลมากแล้วก็เดินเท้าไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะดูแลเขาได้เพราะว่าเราชวนเขามาเล่นก็เลยเป็นห่วงเขาก็เลยร้องไห้ออกมา
ค่ะ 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 อืม สุดยอดมากนะคะ
ใช่
น่ารักมาก ๆ เลยอะนะคะทั้งคู่ และพี่จิ๊บเนี่ยขอเป็นแรงหนึ่งเลยอะที่แบบเชียร์คุณ ติดตามคุณแชร์คุณติดตามคุณแชร์คุณแบบนี้นะคะ น่ารักทั้งคู่เลย
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้พี่จิ๊บอาจจะถามเยอะจริง ๆอะนะเพราะว่า
เราไม่เป็นไรเลยครับ
ครั้งแรกอะพี่จิ๊บอยากจะคุยแบบนี้แล้วว่าเขาน่ารักกันขนาดนี้เขารักกันขนาดนี้มีความสุขขนาดไหนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ขออีกสักหนึ่งคำถามละกันนะคะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
นะคะว่าเอ่อ อยากบอกอะไรถึงกันไหมคะ เอาแบบที่ยังไม่เคยบอกกันที่ไหนมาก่อน ขอแบบพิเศษสำหรับ Destiny ค่ะ บอกอะไรพี่ชาย พี่ชายอยากบอกอะไรน้องมิกคะอ่ะเริ่มจากคุณเอิร์ธก่อนละกันค่ะ
เอิร์ธก่อนคุณเอิร์ธก่อน
ก็เอ่อฮะ
ฮะยังยังยัง
เอ่อก็ตอนนี้เราทำงานด้วยกันเรามีโอกาสที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างอนาคตด้วยกันอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าเก็บเงินเอ่อซื้อคอนโดอะไรเงี้ยครับผมผมก็อยากให้เราอยากให้น้องครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไว้แล้วก็เอาไปใช้ในอนาคตเผื่อพี่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าก็อยากให้น้องดูแลตัวเองดีๆครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ย
แต่ถ้าเกิดจะให้มิกบอกอะไรพี่เอิร์ธก็อยากจะบอกว่าผมเป็นห่วงเขาแล้วผมอยากให้เขามีความสุขในทุกๆวัน
ขอบคุณครับผม
น่ารักไหมคะ น่ารักมากๆ สุดยอดนะคะอ่ะแล้วจริงๆอ่ะเขามีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อแฟนคลับค่ะ request มานิดนึง คืออยากให้ทั้งคู่ได้ relax นิดนึงก็คือเล่นเกมกันหน่อยนะคะ เป็นเกมจ้องตา
ได้ครับ
ทุกที่ก็ต้องเล่นกันนั่นแหละนะ
ได้ครับ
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 แต่ว่าทีเนี้ยนะคะพิเศษหน่อยก็คือเอ่อถ้าเกิดน้องมิกแพ้ <laughs> คุณเอิร์ธสามารถบอกให้น้องมิกเนี่ยนะคะเราจะมี keyword คำพูดนะคะไม่ได้ยากเลย keyword พูดว่ามาอยู่ใกล้ๆฉันนะคะถ้าเกิดเอ่อคุณมิกแพ้หรือว่าคุณเอิร์ธแพ้คนชนะสามารถให้เลือกได้ว่าจะออกมาใน feel ดุหรือออกมาใน feel อ้อนค่ะ เท่านั้นเองนะคะแค่นั
อ๋อ้
นนะคะอ่ะเดี๋ยว
ได้ครับ
ได้ครับ
ให้เจ้าหน้าที่มาอยู่ด้านหน้ากันหน่อยนะคะ มาจับมาเช็คมามาดู มาดูว่าใครใครแพ้ <laughs> พี่จิ๊บอาจจะดูไม่ชัดนะคะ โอเค ทุกคนเอ่อทั้งสองท่านหันหน้าเข้าหากันนะคะอ่าหันหน้าเข้าหากัน เดี๋ยวเราจะจับเวลาใช่ไหมคะ เราให้คุณกระพริบให้พอสมควร <laughs> น่ารักอ่ะให้กระพริบตาพอสมควรนะคะให้ตาไม่แห้ง โอเคนะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ อุ้ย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 สู้ น้องมิกสู้นะคะ สู้พี่เอิร์ธนะคะ ตอนนี้นะ ใครกระพริบ ใครกระพริบ กระพริบหรือยังอุ้ยเอิร์ธไม่ไหวไงนะคะ เอิร์ธเอิร์ธแพ้
โอเคครับ
ไม่เป็นไร เอิร์ธยอมน้อง
แพ้ตลอดเลยครับผมไม่เคยชนะ
ใช่ เมื่อกี้พี่จิ๊บอุตส่าห์พูดว่ามิกแพ้ หัดแพ้บ้าง ไม่ยอม <laughs> มิกไม่ยอมนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องมิกจะให้พี่เอิร์ธเนี่ยพูด keyword ที่พี่จิ๊บจะบอกเป็นแนวดุหรือแนวอ้อนดีคะ
ครับ อืมดุมาเยอะแล้วครับเอาอ้อนแล้วกันครับผม
เออ
โอเค
เออ
ไม่ง่ายเลย ขอบคุณมากค่ะลูกมาอยู่ใกล้ๆฉันหนึ่งสองสาม
มาอยู่ใกล้ๆฉันประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
อ้อนพอไหมจ๊ะ
ไม่พอเหรอ
เธอจะขนาดไหนกัน
อีกรอบเหรอ
เอาอีกนิดนึง
ผมว่ายังไม่พอ
อีกนิดนึงเหรอยังไม่พอเหรอ
ผมว่ายังไม่พอ
ไม่พอ
อ่ะโอเค
อ่ะคุณหันไปอ้อนแฟนคลับก่อน
มิก
ครับ
มันมันอยู่ในเกมอยู่
อ๋อ
มันยังอยู่ในเกมอยู่ นะ มิกไม่เคยชินใช่ไหมล่ะ
เอ่อ
ที่พี่เออจะอ้อนอ่ะ เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
มาอยู่ใกล้ๆฉัน
อ้าน่ารักมาก
เอาเนี่ย
โอเค ปรบมือดังๆให้เขาทั้งสองด้วย นะคะ น่ารักมาก ๆเลย
ครับ
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเลยค่ะ แต่ว่าไหน
ครับผม
ๆ วันนี้มาแล้วนะอย่างที่อัปเดตเลยค่ะว่า Destiny ของเราอะนะคะก็จะเป็นคลินิกที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพแบบพี่แอฟทักษอรนะคะเป็น brand ambassador คือจะดูผู้หญิงบ้างที่บางทีไม่ชอบในเรื่องของเครื่องมือ
อืม
ไม่ชอบเข็มจะเลือกเป็นตัวทรีทเมนต์ค่ะ
อืม อ๋อดีมากเลยครับ
นะคะ เนาะอยากเจออีกจังเลยอ่ะ
อยากเจอเหมือนกันครับ
ขออนุญาตแบบนี้นะคะ ตัวพี่จิ๊บเนี่ยอยากเจอจริง ๆ แล้วก็ติดตามคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อยากให้แฟนคลับทุกท่านค่ะ ที่ชมถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ อย่าลืมแฮชแท็กให้กับ Destiny นะคะ แล้วก็ทางทวิตเตอร์ด้วยนะคะอ่ะขออีกหนึ่งอีกหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการอวยพรนิดนึงค่ะให้กับ
ครับ
Destiny ตอนนี้ 8 สาขาแล้วค่ะ
อ่า
เริ่มจากน้องเอิร์ธก่อนเลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับคลินิกเดซินี่ด้วยนะครับที่ตอนนี้มีถึง 8 สาขาแล้วนะครับผม
ค่ะ
ถ้าใครอยากแบบกระชับผิวหน้าผิวหน้าผ่องใสนะครับก็สามารถไปคลินิกเดซินี่ได้เลยนะครับ 8 สาขาในประเทศไทยครับผม
ขอบพระคุณค่ะ น้องมิกหน่อยค่ะลูก
ก็คงเหมือนพี่เอิร์ธแหละครับ ดีใจกับ
จ้ะ
Destiny Clinic ด้วยนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เติบโตด้วยความรวดเร
เปิดใช่เปิ
เติบโตใช่
็ว
ดเปิดตัวได้แบบอลังขนาดนี้ก็ขอให้
สุดยอดน่ารักมากๆใช่แล้ว
เฟื่องฟูเฟื่องฟูนะครับผมถ้าเกิดใครอยากผิวหน้าใสเหมือนเอิร์ธกับมิกก็ไปได้นะครับ
เออน่ารักมากตอบดี
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับเอิร์ธมิกค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวขอให้น้องซับหน้าทางน้ำนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องเพื่อถ่ายภาพนะคะ
ครับ
เพื่อถ่ายภาพค่ะ กับลูกค้าซุปเปอร์ VIP